คลิปนก ฝั่งนี้จะมีนกนางนวลเยอะฝั่งหับนาฟิเลย อร่อย ค่ะอือหือ บิ๊กโบทานข้าวอร่อย อร่อยอร่อย เขาแช่ให้หัวใจกอดกอดมา ขอบคุณค่ะเขาแช่จ้า ช่องธรรมชาติแต่เอาพลาสติกมา <laughs> ดอกไม้พลาสติกซื้อดอกไม้จริงมาไม่กี่วันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเออ รดน้ำก็รด ใกล้จะถึง ฤดูเอ่อ ดอกดาวเรืองแล้วดอกหลายสี ไปเมื่อวานนี้เขายังไม่มีพันธุ์มาเลย ไทยไทยเลยออกพลาสติกที่เขาทำกัน ซื้อ ซื้อไปให้อ่า คนที่เขาแต่งงานเนาะเราก็ให้ดอกไม้เขาอืมให้ดอกไม้ประเพณีที่นี่ ซื้อดอกไม้แล้วก็ได้โอกาสถ่ายรูปไปด้วย ขออนุญาตเขาถ่ายฉันถ่ายเด้อว่าถ่ายไป เดินถ่าย มีคนมาบอกให้เราไปถ่ายในตัวเมือง บอกเคยลงไปแล้วคลิปเก่าๆอ่ะ จะมีแพทเล่นอ่ะแพทเล่นเขาก็มีร้านกาแฟนะ อย่างรู้ประเทศไอตาเลียนอ่ะ แล้วก็จะมีภาพจำลองอยู่ในนั้น ไม่ค่อยอยากจะถ่ายในชุมชนเท่าไหร่เพราะมันติดเด็ก ช่องของเราไม่ค่อยสะดวก ติดเด็กก็ต้องมานั่งตัดต่ออีกโอ้ย ถ่ายได้สามสิบนาทีกลับมาเหลืออยู่หกนาที <laughs> ตัดซ้ายตัดขวา นักท่องเที่ยวคงพาลูกพาหลานมาด้วยเนาะนักท่องเที่ยวเขาก็เดินเดินแต่แต่ถ้าเขาเดินข้างหลังไม่ร่วมไม่นั่นค่อยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ลูอีทก็ทำงานบันทนาก็ทำงาน บิ๊กโบให้ติ๊กเกอร์รัวๆมาขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทั้งหกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันอีก ห้านาทีนะคะทุก